รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรียนนอกรั้วสร้างสังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
มีความรู้พื้นฐาน ทักษะอาชีพ
คุณธรรมจริยธรรม
คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเรียนนอกรั้วค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่กศนตำบลสองพี่น้อง แต่ไม่ใช่ที่สุพรรณนะคะ เราอยู่กันที่อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีนั่นเองค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของภูมิปัญญาดีๆ ที่ได้รับการสืบสานและถ่ายทอดต่อไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการทอผ้ากี่เอวของชาวกะเหรี่ยงโปค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ท่านผอ.น้องภัยจิตและทางด้านของพี่หมวยพรกมลรอเราอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยว่ากระบวนการตรงนี้เป็นยังไงบ้างไปกันค่ะ
เราเวลาได้
สวัสดีค่ะ
ลายก็แล้ว
ทำอะไรกันอยู่คะ
สวัสดีค่ะคุณพี่
ค่ะผอ.
คุณ
น้องกับพี่หมวยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ยินดีมากๆเลยนะคะ เราจะมาคุยกันในรายการเรียนนอกรั้วนะคะ
ค่ะ
ตอน
ค่ะ
ค่ะ
นี้ทำอะไรกันอยู่บ้างคะ
อ๋อก็มีผลิตภัณฑ์นะคะก็คือผ้าทอนี่จะพุ่มด้วยไหมที่ไม่ได้ฟอกก็พอเมื่อพุ่มเสร็จแล้วเราก็จะมาฟอกเพื่อให้เกาไหมผสมกับเส้นฝ้าย
อ๋อ อันนี้ก็คือพูดคุยกันกันอยู่ก่อนแล้วนะคะที่ต้อง
ใช่ค่ะ
ใช่
บอกคุณผู้ชมค่ะว่าตรงนี้เป็นกลุ่มของอะไรคะพี่หมวยคะ
กลุ่มทอผ้ากะเหรี่ยงโปก็ได้งบก้อนแรกจากกศนค่ะที่มาร่วมกันจนเกิดนวัตกรรมที่ภูมิปัญญาท้องถิ่น
อืม ทีนี้เราต้องเอ่อมาทราบกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าความเป็นมาก่อนสามปีที่แล้วนะคะ
อืม
ก่อนที่เราจะมาฟื้นกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ความเป็นมามันเป็นยังไงคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทอผ้ากี่เอวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ผ้าทอเป็นลักษณะของการกี่เอว
อืม อืม
ค่ะ เป็นศิลปะเป็นวัฒนธรรมของชนชาติกะเหรี่ยงแบบโบราณค่ะ
อืม กะเหรี่ยงก็มีหลายแบบด้วยนะคะหลายหลายชาติพันธุ์
ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้อันเนี้ยเป็นเอกลักษณ์ของชาวกะเหรี่ยงโปโดยเฉพาะใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะเพราะว่าเอ่อที่ไม่ว่าจะเป็นการปักการทอยกจกหรือมัดหมี่จะเป็นอัตลักษณ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของที่นี่ซึ่งมีมานับร้อยปีที่สืบสานมาซึ่งอัตลักษณ์เนี่ยอย่างเช่นลายย่ามแดงนะคะก็จะไม่เหมือนใครที่นี่จะทอด้วยเส้นด้าย
ค่ะ
เบียดเส้นด้ายโดยขวางด้วยสกอร์มันก็จะทำให้ลวดลายที่ออกมาเนี่ยทั้งใบเนี่ยเย็บด้วยมือเมื่อก่อนจะย้อมด้วยสีธรรมชาติแต่พอช่วงมาระยะหนึ่งก็จะกลายเป็นสีเคมีหมดเลยซึ่งอันนี้เป็นการปักมือนะคะแล้วก็จุดเด่นของย่ามแดงก็คือใช้ในพิธีมงคลต่างๆเช่น
อืม ค่ะ อืม
ทำขันหมากไปสู่ขอเจ้าสาว
อืมก็คือใส่
ยิ่งใหญ่ยิ่งดีค่ะ
ใส่อะไรนะคะเงินทอง
ใช่ไปสู่ขอ
แล้วก็ของมีค่าเพื่อที่จะไปสู่ขอเจ้าสาว
ค่ะ แล้วย่ามขาว
ค่ะ
ย่ามขาวลักษณะก็คือ
มันมี story หมดเลยนะคะเนี่ย
ค่ะจะเป็นการจกจกมือ
อ๋อ
ใช้สกอร์สองสกอร์
อันนี้ เขาเรียกลายอะไรนะคะ
ลายจกชาติพันธุ์นะคะ เป็นลายจกเฉพาะย่ามขาวที่ใช้ในการใส่สิ่งของทุกอย่าง
อืม ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเวลาเขาถ้าใบใหญ่เขาย้ายบ้านเขาจะมาโพกหัว
อ๋อเหมือนเคยเห็นเราเคยเห็นในทีวีว่าโพกหัวแล้วก็แบบเออผ้าโพกหัวเขาน่ารักดีที่ไหนได้เป็นย่าม
ใช่ ใช่ แล้วก็จะเดิน ค่ะ ใช่ค่ะนะ
ก็
อืม
คะ
จะมีความแตกต่างในแต่ละพื้นที่ค่ะซึ่งที่นี่ก็จะมีลายที่มีลักษณะพิเศษแล้วก็มี
อืม
อืม
ความเป็นเป็นชนเผ่าที่เรากำลังได้สืบสานต่อเนื่องมาค่ะ
อืม เราเห็นแบบนี้จะมีทั้งตัวมีทั้งขานะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดจกไม่ครบไม่ใช่ลายของกะเหรี่ยงโปที่นี่ค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ อันนี้คือลายย่ามนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ลายเสื้อเนี่ยทำไมถึงบ่งบอกว่าเป็นเพชรบุรีนะคะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าเห็นลายตรง
มีความหมายทุกลาย
ใช่ค่ะ ตรงเนี้ย
ทุกเส้น
ถ้าทุกที่อื่นอาจจะไม่มีแง่ง อันนี้คือลายไม้พระองค์ปีนต้นตาลค่ะ
ค่ะ ไม้พระองค์
แล้วก็ทาบด้วยไม้ไผ่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะ
ส่วนไม้พระองค์จะมีแง่งออกมาค่ะ
อืม
แล้วก็อัตลักษณ์ของเสื้อตัวเนี้ยทำให้รู้ว่าพืชบางชนิดสูญหายไปจากพื้นถิ่น สัตว์บางชนิดสูญหายไปจากพื้นถิ่นแล้วค่ะ
อืม
อย่างเช่นอย่างตัวเนี้ยเป็นลายหม่องซา
โอ้ หม่องซา
ถ้ารู้จักลายแดงก็จะรู้จักลายขาว แต่สูญหายไปจากพื้นที่แล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ค่ะ อืม
เพราะชาวบ้านกลัวกันมาก <laughs> ค่ะ แล้วก็เสื้อตัวเนี้ยย้อมด้วยพืชที่ออกสีครามแต่เป็นเถานะคะ
มันน่ากลัวเหรอคะ อืม อืม
ปัจจุบันก็สูญหายไปจากพื้นที่แล้วค่ะ สีนี้นะคะ
สูญหมดแล้ว
เสื้อตัวเนี้ยปักด้วยเขาเรียกว่าฝ้ายเข็มมือค่ะ
ค่ะ
เสื้อตัวนี้ร้อยกว่าปีแล้วนะคะหนูเรียกว่าเสื้อแม่ย่าค่ะ
อ๋อ โอ้เสื้อนี้ห้ามขาย
เพราะเวลาออกงานทุกครั้งอ่ะหนูจะขายดี แล้วก็เสื้อตัวนี้ยังบ่งบอกให้รู้อีกว่าชาวกะเหรี่ยงเขาอยู่กันด้วย
อืม
เสื้อตัวเนี้ยหน้าหลังจะเหมือนกันคืออยู่ต่อแต่ต่อหน้าและรับหลังก็คือใจเดียวกันค่ะ
อืม เป็นความหมายอืมไม่มีหน้าไหว้หลังหลอก
แล้วก็
ไม่มีค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
และอีกตัวหนึ่งที่ให้รู้ว่าชาวชนเผ่ากะเหรี่ยงโปเนี่ยเขาอยู่มาถึงทุกวันเนี้ยได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ
เขาอยู่ด้วยความสามัคคีค่ะ อันนี้คือลายจับมือกัน คือคนหลายคนแล้วก็มาจับมือกัน อันนี้คือหมายถึง
โอ้โหความหมายเยอะมากเลย
อยู่ด้วยความสามัคคีกัน ค่ะ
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 นอกจากนั้นก็ยังมีพาหนะในการเดินทางว่าเขาเดินทางด้วยล้อเกวียนนะคะ
อืม อ๋อที่เป็นกงล้อ
ใช่ แต่บางคนก็บอกว่าเป็นลายแมงมุมคืออาชีควงคางดง
อืม
นะคะ
ค่ะ
หรือลายนมในบางพื้นที่ อันนี้ก็แล้วแต่ภูมิปัญญาของแต่ละพื้นถิ่นนะคะ
ค่ะ
แต่ที่เนี่ยสัญลักษณ์และอัตลักษณ์
อืม
มาแล้วก็ส่วนลายจกชุดนี้ทั้งชุด
อันนี้เป็นผ้าผ้าผ้าสิ้นผ้าถุง
ค่ะ อันนี้จะเป็นลายมัดหมี่นะคะอันนี้ลายยก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นลายจกซึ่งลายจกเขาก็ใช้ลายจากที่มองเห็นในพื้นถิ่นอย่างเช่นลายเสือลายเสือยืนลายเสือตั้งท้องลายดอกไม้
ค่ะ โอ้ <laughs> มีเสือตั้งท้องด้วย
ลายดอกพิกุลค่ะ
โอ้โห
แต่ลายเสือเนี่ยเขาจะเอ่อเอาออกเมื่อสามีตาย
อืม อ๋อเหรอคะ
นะคะเพราะว่าถือว่าไม่งั้นเดี๋ยวชาติหน้าจะเกิดเป็นเสือค่ะ
อ๋อมันเป็นความเชื่อใช่ไหมคะ
ใช่เป็นความเชื่อแล้วก็การทอผ้าอย่างเช่นเนี่ยค่ะเป็นการปักมือทั้งหมดเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ย้ำตะเข็บ
เดินเส้น
เสื้อตัวเนี้ยเขาจะไม่มีการเย็บติดจะมีการปักแล้วต่อได้เลยค่ะนี่ค่ะ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นอัตลักษณ์ของชนเผ่ากะเหรี่ยงโปนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางเราได้ได้เริ่มต้นกันมาเนาะพี่หมวยเราก็จะพยายามฟื้นฟูแล้วก็
อืม
ค่ะ
อนุรักษ์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เราตั้งขึ้นหรือว่าการถ่ายทอดไปยังเยาวชนรุ่นหลังด้วยเพื่อที่จะ
ใช่ ค่ะ ทางกศน ก็มีการแปรรูปให้เราอีก
พัฒนา
ค่ะ
พัฒนา
ผลิตภัณฑ์
ใช่
ใช่
เอ่อ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่มมูลค่าไหนผอเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเรากศนเข้ามาช่วยเหลือหรือว่ามาต่อยอดยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นในช่วงแรกก็จะมีการเรื่องของการย้อมเราพยายามให้ความรู้แล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการย้อมผ้าด้วย
อ่ามีการย้อม สีสีธรรมชาติค่ะ
สีธรรมชาติค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ค่ะเราก็ลองมาคุยกันดูว่าเราจะใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่าใช้พืชผักหรือใช้
ค่ะ
อืม
สิ่งมีชีวิตชนิดใดหรือว่าพืชชนิดใดที่จะมานำมาย้อมผ้าด้วย
อืม อันนี้แบบนี้
ใช่ค่ะ
อืม
และหลังนี้หลังจากนั้นก็เมื่อนำมาย้อมผ้าเราก็นำมาออกแบบผลิตภัณฑ์ร่วมกันว่าสิ่งที่ตลาดต้องการเนี่ยเราต้องการที่จะนำเสนอเรื่องอะไรให้ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดบ้างอย่างเช่นกระเป๋า
แปรรูป ค่ะ
ค่ะ
อ่ากระเป๋าก็มีลักษณะใบเล็กๆนี่นะคะ
อันนี้อันนี้ซองใส่มือถือ
ซองใส่มือถือหรือว่าจะนำไปใส่เหรียญใส่บัตรใส่การ์ดก็ได้อย่างเงี้ยนะคะหรือจะเป็นกระเป๋าใบใหญ่นะคะก็ได้ด้วยเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ ว่าอันนี้สีสวยมาก
ค่ะอันนี้จะมีอัตลักษณ์พิเศษ
อันนี้ลาย
ค่ะ
ลายขอใช่ไหมคะแบบนี้
ก็คือจริงๆค่ะทำลายขอแต่แม่แม่ก็มีความตั้งใจจากไม่เป็นเลยอันนี้เป็นใบแรกที่พยายามให้เป็นขอค่ะ
อื ม ค่ะ
ค่ะ
แล้วอันนี้อะไรคะเนี่ย
เป็นพวงกุญแจค่ะพี่ฝน
อ๋อใส่พวงกุญแจ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีหลายแบบหลายไซส์หลายขนาด
เข้ากับสีชุดเลย
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นที่กล่องใส่ทิชชู่นะคะเสื้อผ้าอันนี้คือการแปรรูปเรียบร้อยแล้วหลังจาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ที่มีการทอออกมานะคะ
ค่ะ แล้วที่เสื้อคุณพี่อุดหนุนไปเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เป็นสิ่งพิเศษที่ลดต้นทุนของกลุ่มได้เยอะนั่นคือการทอกี่เอวของเราเนี่ยจะเหลือ
อืม
ปลายเส้นไหม
อืม
เราก็เอาสิ่งพวกนั้นล่ะค่ะมาทอด้วยการแนะนำจากครูกศนว่า
อืม อืม
เศษสิ้นเปลืองพวกเนี้ยเราน่าจะเอาทำประโยชน์ มันทำให้มูลค่า เอ่อ เราเอาขยะมาเป็นมูลค่าในกลุ่มค่ะ ไม่ว่าจะเป็น
อืม
เอ่อ อันนี้ทางครูครูกศนก็ได้นำ เอ่อ ให้สมาชิกได้เรียน นั่นคือ ในเล็กๆ อันเนี้ยทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าเป็นอะไร อันนี้คือ
ค่ะ
เอ่อ เกล็ดของปลากระพงค่ะ
อื
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ข้างในจะเอาเศษ
ม
เศษ เอ่อ ผ้าเนี่ยมาใส่อยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ย้อมสี แต่ตอนเนี้ยทางครูกศนก็กำลังพยายามให้ย้อมเป็นสีธรรมชาติอยู่ค่ะ แล้วก็ใช้เกล็ดปลาของที่แก่งกระจาน
อืม โอ้
คือพยายามดึงเอาเอกลักษณ์ของแก่งกระจานมาใช้ด้วย
ดูแบบว่า ละเอียดละออมากเลยนะคะ
ค่ะ
นี่คือเกล็ดปลานะคะ
อืม
อันใหญ่ๆนี่ก็เกล็ดปลาเหมือนกัน
เกล็ดปลาค่ะ
ตัวใหญ่เกล็ดใหญ่ตามเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ทางผอ.บอกให้ใช้เกล็ดปลายี่สกมันใหญ่กว่านี้ค่ะ
ใหญ่กว่านี้อีกโอ้โหอย่างนี้เป็นดอกทานตะวันกันไปเลยทีเดียว
ค่ะ
<laughs> อาจจะไม่ได้นะคะ
<laughs>
นอกจากทางด้านของกศนแล้วกศนเราได้แสวงหาการมีส่วนร่วม กับใครบ้างตรงนี้
ในการทำงานค่ะพี่ฝนโดยธรรมชาติของความเป็นกศน
ค่ะ
เราจะทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายเพื่อที่จะยกระดับกลุ่มให้ไปสู่ทิศทางที่เราต้องการและมีอาชีพมีความมั่นคงได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกรมการปกครองก็คือในส่วนของอำเภอ ในส่วนของมหาดไทยก็จะมีพัฒนาชุมชนนะคะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของเกษตรเนี่ยที่เราเข้ามาเกี่ยวพันก็เรื่องของกรมหม่อนไหม
อ่าใช่ค่ะ
ที่จะเข้ามาฟื้นฟู
อืม
คือเรามองว่าการทำงานที่ดีและมีประโยชน์ที่สุดก็คือการทำงานร่วมกัน เพราะทุกคนเนี่ยมีความเก่งเฉพาะด้าน
ค่ะ อืม
นะคะ กศนเองใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์กับกลุ่ม ส่งเสริมแล้วก็วางแผนถอดบทเรียนเพื่อนำไปสู่การพัฒนาในเรื่องอื่นๆค่ะพี่ฝน
อืม
ค่ะ
งั้นถามพี่หมวยอีกครั้งหนึ่งว่าจากการที่พอเราต่อยอดแล้วเนี่ยการสืบสานหรือว่าเอ่อการที่จะทำให้เยาวชนรุ่นหลังๆเนี่ยเขาหันกลับมาสนใจตรงตอนตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะผล
ค่ะ อ่า ค่ะ ก็จากเริ่มต้น
ค่ะ
แล้วพอเริ่มต้นมาได้สักปีเดียวเกิดโควิด
อืม
ช่วงที่เกิดโควิดเนี่ย เอ่อ หรือก่อนหน้าที่จะมีการพัฒนาเนี่ย แม่ๆเนี่ย
ค่ะ
หลายฝ่ายจากที่ทำงานได้ เริ่มเป็นโรคซึมเศร้า
อ้าว
เนื่องจากว่า เอ่ออายุเยอะ
เครียดด้วย
แล้วก็ไม่มีรายได้
อืม
แล้วก็คิดแต่เพียงว่าเป็นภาระให้กับลูกหลาน
อ๋อ
พอช่วงแต่ปัจจุบันเนี่ยกลับกลายพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส นั่นคือจากโควิดที่ผ่านมาทำให้ลูกหลานตกงาน ก็ได้เงินจากทอผ้าเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ได้หล่อเลี้ยง เพราะว่าทอผ้าไม่ต้องออกไปข้างนอก
อืม
ทอตามบ้าน
อืม
มีความอบอุ่นเกิดขึ้นในบ้าน ถ้าเดินเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกว่าภาคภูมิใจมากเลยค่ะ ทุกบ้านทุกหลังคาเรือนเขาทอที่นู่น เราบอกว่าไม่จำเป็นต้องทอที่นี่มาก
อืม
ถ้ามีคนมาดูงานค่อยมา เพราะการสร้างความอบอุ่นในครอบครัวที่ครูกศนปลูกฝังให้กับแม่ๆ เรามีความรู้สึกว่า น่ายินดีค่ะ
อืม น่าชื่นใจมาก
แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณ
ค่ะ น่าชื่นใจทีนี้ทางผอ.น้องเองเนี่ยพอเห็นพัฒนาการของกลุ่มนะคะ แล้วก็เห็นว่าวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยค่อนข้างจะไปในแนวโน้มแนวทางที่ดีเนี่ย
ค่ะ
ผอ.รู้สึกยังไงบ้างคะ
อ่าอย่างแรกก็คือปลื้มใจก่อนค่ะพี่ฝน เพราะว่าเรามองว่าในส่วนที่กศนได้ทำได้เกิดประโยชน์กับชุมชนอย่างแท้จริงนะคะ
ค่ะ
เราพยายามส่งต่อความรู้เพื่อให้เกิดการพัฒนา ให้เกิดความยั่งยืนในเรื่องของอาชีพ แล้วอย่างเมื่อกี้ที่พี่หมวยพูดถึงก็คือเรื่องของอ่าเป็นการบำบัดนะคะเรื่องของความซึมเศร้าไปด้วยในตัว
อืม มันสร้างคุณค่าของผู้สูงอายุในชุมชนให้เขาเขาเหมือนกับว่ามีความรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นชาติพันธุ์
ใช่ อืม ใช่
การอนุรักษ์แล้วก็การส่งต่อไปยังบุคคลอื่นนะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ค่ะถ้าถ้าคนที่อยู่ในพื้นที่ได้เข้ามาเรียนรู้เพิ่มเติม
อืม
สร้างให้กับเยาวชนตอนนี้ซึ่งเราเรากำลังทำอยู่นะคะ แล้วก็ส่งต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานได้เนี่ยก็จะเกิดประโยชน์ดีที่สุดค่ะพี่ฝน
อืม
ทีนี้ถ้ามีคนสนใจอยากจะมาเรียนรู้ที่นี่เขาต้องติดต่อมาที่กศน.หรือว่าติดต่อมาที่กลุ่มได้เลยอะคะ
ก็ทางกศนก็ได้ค่ะ เพราะว่าทางกลุ่มเนี่ยในบางครั้งเนี่ยหนึ่งสัญญาณอาจจะไม่ค่อยดี
ค่ะ อืม
เราอยู่ในที่เจริญ แต่ว่าไม่มีใครรู้
ค่ะ
ไม่ค่อยมีคนรู้ว่าที่เนี่ยมีกะเหรี่ยงโปอยู่นะ ซึ่งรักษาอัตลักษณ์เอกลักษณ์และภูมิปัญญาท้องถิ่นไว้ได้อย่างเหนียวแน่น
อืม
และก็ไม่ไม่คายไปอย่างอื่นเลยค่ะ
โอ้ สุดยอดเลยคุณผู้ชมคะนี่ก็คืออีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ทำหน้าที่ลูกหลานนะคะของกลุ่มชาติชาติพันธุ์นะคะของกะเหรี่ยงโปให้สืบทอดแล้วก็คงอยู่เพื่อลูกหลานของคนไทยแล้วก็ชาวกะเหรี่ยงโปน้อยๆที่เกิดตามออกมาค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูกระบวนการนะคะในการทอผ้ากี่เอวกันพี่หมวยพาไปหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะ
ค่ะรบกวนด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันทอผ้าค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะนี่ที่เห็นอยู่ก็คือเขาเรียกว่าชงควงนะคะเป็นภาษากะเหรี่ยงโปเป็นสิ่งที่ทำขึ้นเพื่อที่จะปั่นไหมใช่ไหมคะคุณป้าปั่นไหมแล้วก็ทำใจอ๋ออันนี้ <laughs> เราไม่ได้ทำใจแบบว่าเฮ้ยเราไม่ไหวนะเราขอทำใจแต่เราทำใจไหม
ค่ะ คือก่อนอื่นเนี่ย
ทำเส้นได้ทำไหมนะคะ
พอเราได้ก้อนก้อนไหมที่เราได้ปั่นเกลียวมาแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมาทำให้มันเป็นใจแบบนี้นะคะ เพื่อไปย้อมเสร็จ
อืม
เมื่อเราย้อมเสร็จเราก็จะเอาตัวนี้มาใส่ปุ๊บเราก็จะมานั่งม้วนให้มันเป็นก้อนเพื่อที่จะขึ้นเส้นยืนค่ะ
อืม อืม อืมทีนี้ก่อนที่เราจะไปถึงกระบวนการต่างๆพี่หมวยเล่าคร่าวๆให้ฟังนิดนึงการได้มาของไหมต่างๆพวกนี้ได้มาจากไหนยังไงแล้วก็ต้องทำกระบวนการอะไรเริ่มต้นก่อน
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นนะคะคือที่เนี่ยปลูกฝ้ายเองในสมัยก่อนปลูกเยอะแต่ในสมัยเนี้ยคือเราก็ได้จากพื้นถิ่นแล้วก็นำมาปลูกเมื่อได้ฝ้ายมันเนี่ยถ้าเราจะทำการย้อมในสมัยเนี้ยจะมี
ค่ะ
มาเป็นก้อน เราก็ต้องมาทำใจแบบนี้ก่อนนะคะ
อืมมาทำใจ
ค่ะ เมื่อทำใจเสร็จเราถึงจะไปย้อม อันนี้ย้อมด้วยสีข้าง
อืม
การย้อมเราก็กระตุกเส้นได้ ให้ให้มันตรงก่อน
อืม
เมื่อตรงเสร็จเราก็ทำการย้อม
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปดูวิธีการย้อมอีกทีนะคะ
ค่ะ
เมื่อได้มาเสร็จเราก็จะมาคล้อง เมื่อคล้องเสร็จเราก็จะดึงเส้น เส้นที่มัดออก เมื่อดึงเส้นที่มัดออกเราก็จะ
มาทำใจแบบนี้มาทำเป็นม้วน
ม้วน มามาม้วนเป็นก้อนกลมๆ
ค่ะ
เมื่อได้เป็นก้อนกลมๆเสร็จเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมาขึ้นเส้นยืน
ค่ะ
เราจะใช้ทั้งหมดสี่ก้อน
สี่ก้อน
ซึ่ง ตอนเนี้ย อันนี้แม่กุหลาบนะคะยายกุหลาบ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาทักทาย
ค่ะ อันนี้จะเป็นป้าดำนะคะ
ป้าดำสวัสดีค่ะ
ค่ะ ป้าดำก็จะใช้ อันนี้จะใช้สกอร์หนึ่งสกอร์ ที่บอกว่าเป็นการทอเส้นได้เบียดเส้นได้ คือในเนี้ยจะไม่มีเครื่องจักรอะไรเลย
ค่ะ
อันนี้ก็คือไม้ไผ่ แล้วก็เป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่นเหมือนกัน
อืม
อันนี้เราก็ขึ้นเส้นยืน อันนี้จะเห็นเงา เพราะจะเป็นไม้หมากลิงที่มีเฉพาะที่นี่ที่เดียวค่ะ
อืม
ทำไมถึงต้องใช้ไม้หมากลิงนะคะ ไม้หมากลิงเนี่ย
มีความมันใช่ไหมคะ
จะมีน้ำมันอยู่ในตัว
อืม
เมื่อยิ่งทอไปจะยิ่งมันและเงาค่ะ
คือเราจะเห็นเลยว่าเนี่ยดูจากตรงนี้แล้วเห็นความมันความเงาของมันเลย
อันนี้ยังไม่นานก็เลยยังไม่ค่อยเงา
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือที่เงานี่เงาเพราะว่าอายุการใช้งานด้วย
ใช่ค่ะ มันจะมีน้ำมันอยู่ในตัวนะคะเช่นเดียวกับไม้ทอ
อืม
ไม้มะเกลือเนี่ยจะมีน้ำมันอยู่ในตัว พอยิ่งทอก็จะยิ่งเงา แต่ถ้าเราเก็บปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นสีด้านๆ
อืม เห็นว่าในเรื่องของการย้อมเนี่ยมีแขกกิตติมศักดิ์มาบ่อยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะ
ใครคะ
เรื่องการย้อมเนี่ย ท่านนายอำเภอสนใจมากค่ะ แล้วก็สนใจเรื่องภูมิปัญญาว่าทำไมคนเรามีเสื้อผ้าใส่เนี่ย
ค่ะ
แต่ที่เนี้ยให้เห็นชัดเจนเลย
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่จะไปคู่กับผอ.กศน.ค่ะ เพราะผอ.ก็สนใจเรื่องการทอ
อืม
เรื่องการแปรรูป
อืม
เรื่องการต่อยอด ส่วนท่านนายอำเภอก็จะ ถนัดในเรื่องการย้อมการทำเครื่องมือ
อืม อืม
แล้วก็ทำเกี่ยวกับการละเล่นก็คือเดินขายอย่างที่นี่จะมีเดินขายอย่างเดินกะลา
อื ม
ซึ่งก็ได้คุยกับผอ.แล้วก็ ท่านนายอำเภอแล้วเหมือนกันว่า ศูนย์เรียนรู้ของเราอยู่ข้างหน้า มีการปลูกหม่อน อีกหน่อยก็จะเลี้ยงไหม มีการปลูกฝ้าย แล้วก็จะทำนววิถีท่องเที่ยวคือการเดินขายอย่าง การจุดเช็คอิน แล้วก็ไปดู ที่พระพพาจำลองอะไรเงี้ย
ก็เริ่มตั้งแต่ได้กลับมาทำงานที่แก่งกระจานอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เคยอยู่ที่เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ห้าปีมาแล้ว เหลือสักสิบ สิบกว่าปีมาแล้วนะครับ พอกลับมาเนี่ยเราก็ได้เข้ามาในหมู่บ้านที่นี่นะครับ แล้วก็ได้มาเห็น กลุ่มนี้ ซึ่ง ได้มีการนำภูมิปัญญาของชนชนเผ่าหรือว่าชาติพันธุ์ ซึ่งเป็นคนกะเหรี่ยง ถ้าเราสามารถทำให้กลุ่มเหล่านี้มีความเข้มแข็งต่อไปได้นะครับ ก็จะเห็นว่า การการทำตรงนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการทอผ้าหรือการนำไปขายแต่สิ่งที่ได้เราจะเห็นว่ากลุ่ม ป้าป้าแม่แม่เนี่ยมีความสุขกับการที่ได้มาทำกิจกรรมตรงนี้นะครับโดยที่ไม่ได้มองถึงรายได้แต่มองถึงว่าสิ่งเหล่านี้จะอยู่คู่กับหมู่บ้านแล้วก็หมู่ชุมชนเขาอย่างไรนะครับก็เลยมีการเข้ามาส่งเสริมให้กำลังใจนะครับเมื่อ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็ได้นำกลุ่มเนี่ยครับเอาไป ขายในกิจกรรมเรื่องของการแข่งขันเกมแข่งอาจารย์ครอสคันที่ว่าก็ได้รับความสนใจแล้วก็มีคนที่อุดหนุนสินค้าไปเป็นจำนวนมากนะครับตรงนี้ก็จะหา จุดแล้วก็สถานที่ที่จะให้อะไรเนี่ยได้เอาไปให้คนอื่นได้รู้ได้เห็นเพื่อที่เป็นช่องทางการจำหน่ายมากขึ้น นะครับในส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ผมเองเป็นคนชอบผ้าไทยก็จะเอาผ้าเนี่ยมาตัดเสื้อแล้วก็ นำไปให้คนอื่นได้เห็นว่าเราใช้ผ้าจากตรงนี้นะครับในส่วนของ งานประเพณี พื้นเมืองของที่นี่ก็คืองานข้าวห่อกะเหรี่ยงนะครับก็จะเป็นวันที่สิบขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้าของทุกปีก็จะเป็นประเพณีที่ ที่ชนชนกะเหรี่ยงหรือว่าชนเผ่านะครับเนี่ยจะมี การทำประเพณีเหมือนเหมือนงานปีใหม่ของของของบ้านของคนทั่วไปนะครับก็จะมีเรื่องของงานประเพณีสู่ขวัญงานแต่งกายที่เป็นชุดพื้นเมืองรวมถึงการแข่งขันกีฬาซึ่ง ปีนี้เนี่ยเราจะเข้ามาส่งเสริมเรื่องของการแข่งขันกีฬาพื้นเมืองเช่นเดินเดินสามขาไม้ไผ่เดินบนกะลามะพร้าวหรือว่าลากอ่าลากอะไรเขาเรียกลากลากเหมือนลากแรลลี่นะครับอย่างเงี้ยก็จะมีกิจกรรมนี้เสริมเติมขึ้นไปทำให้ สิ่งนี้อยู่คู่กับหมู่บ้านเขาโดยเฉพาะเรื่องของผมได้เน้นย้ำทางผู้ใหญ่บ้านไปว่าขอให้ สืบสานสิ่งที่เป็นประเพณีในสิ่งที่ดีงามเนี่ยให้ลูกหลานได้ได้รู้แล้วก็มีการสืบทอดต่อไปนะครับตรงนี้แล้วก็หวังว่าในอนาคตจุดตรงนี้จะเป็นจุดที่เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับที่จะถ่ายทอดเรื่องภูมิปัญญาแล้วก็หมู่บ้านจะเป็นสถานที่ที่ ทุกคนนะครับได้มาท่องเที่ยวแล้วก็ได้มา อุดหนุนสินค้าพื้นเมืองที่อยู่ในหมู่บ้านชุมชนซึ่งหมู่บ้านเนี่ยมีมีความเป็นมาที่ยาวนานก็อยากจะให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมแล้วก็มาให้กำลังใจ พี่น้องบ้านสองพี่น้องในโอกาสต่อไปด้วยครับ
ค่ะเราก็จะมีกิจกรรมอีกเยอะเลยค่ะพี่ฝนเพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชุมชนอย่างที่เรียนก็คือว่าในเรื่องของอนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาต่อยอดค่ะเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในชุมชนแล้วก็ การไม่ทิ้งท้องถิ่นไปไหนนะคะแล้วก็ให้ป้าๆได้มีอาชีพได้มีได้มีคุณค่าได้รู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นชาติพันธุ์ของตนเองค่ะพี่ฝน
พี่หมวยรู้สึกยังไงเวลาที่พี่หมวยเป็นเหมือนเป็นตัวจักรสำคัญที่ทำให้ เราเรียกพี่สาวแล้วกันเนาะพี่หลาพี่หลาบก็พอนะ
ค่ะ อ่า
เรียกพี่สาวพี่พี่สาวพี่ลาพี่สาวพี่ดำอะไรเงี้ยทำให้พี่ๆเขาได้มีคุณค่าในตัวเองอีกครั้ง
คือมีความรู้สึกว่าทุกครั้งคือต้องใจเป็นใจเดียวกัน
ค่ะ
อย่างผอ.ก็จะหาแบบอะไรใหม่ๆในพื้นข้างนอก ส่วนเราก็จะมีหน้าที่ไปจำหน่าย แม่ๆก็จะตั้งตารอเมื่อของหนึ่งชิ้น คือขายออกไปได้เนี่ย แม่ๆเขามีความรู้สึกว่า เขาอะยังมีประโยชน์
อืม
ในตัวเขาเองเขามีความภาคภูมิใจ แล้วก็กันนั้นยังไม่ว่านะคะ หลายคนบอกโอ้โหทอผ้าเนี่ยไม่รู้เลยว่าบรรพบุรุษเราทอยากขนาดนี้
ค่ะ อืม
แล้วก็ปักยากขนาดนี้ การขึ้นเส้นยืนที่เนี่ยเนี่ยขึ้นเนี่ย ต้องขึ้นให้เสร็จภายในวันเดียว
เพราะ
ค่ะ
เพราะอะไรคะ
ประเพณีเชื่อถือว่าถ้าเกิดว่าทิ้งไว้เนี่ยไม่ได้
อืม
ชิ้นนั้นต้องเอาออกไปเลยค่ะ
อืมเริ่มใหม่
ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อีกชิ้น
เป็นกุศโลบายเหมือนกันเนาะ
ในขณะที่ทอ ถ้าเราทอที่เนี่ยเมื่อตกเย็นปุ๊บเขาจะเก็บอย่างดีเพราะถ้าไม่เก็บอย่างดีเนี่ยจะมีคนมาช่วยทอซึ่งไม่ใช่คนค่ะ
อืม อุ้ย <laughs> อุ้ยขนลุกเลย
ค่ะ แล้วก็เวลาสมมุติว่า ขึ้นเส้นยืนที่นี่ทอที่นี่ถ้าแบกไปกลางคืนเนี่ยเหมือนแบกซากศพค่ะ
อ๋อ
เขาจะไม่แบกกันค่ะ
โอ้ยังมีเรื่องราวอีกมากมายเลยนะคะคุณผู้ชมที่เราอาจจะต้องเรียนรู้กันอีกเยอะแล้วก็ถ้าได้เรียนรู้เนี่ยเราก็สามารถที่จะมาติดต่อที่กศนของผอ.น้องนะคะแก่งกระจานนะคะเพื่อที่จะมาเรียนรู้วัฒนธรรมยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายให้ได้เรียนรู้กันคุณผู้ชมคะ การทอผ้าไหมต้องทอให้ได้ใจและทออย่างไรให้ได้ใจคุณผู้ชม <laughs> เอาขอขอหยอดกันสักนิดนึงละกันนะคะวันนี้ค่ะเวลาของรายการเรียนนอกรั้วหมดลงแล้วขอบคุณพี่หมวยนะคะป้าดำนะคะป้าหลาบแล้วก็ขอบคุณผอ.น้องด้วย
ขอบคุณทีมงานด้วยค่ะ
รายการของเราก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วคราวหน้าเราจะนำเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกติดตามชมกันนะคะวันนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ